สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์แน่ๆนะมาเจอครูเน่นแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ครูเน่นมาสอนต่อจากครั้งก่อนเลยครับนักเรียนจำได้กันไหมครับว่าครั้งก่อนครูเน่นสอนเรื่องอะไรไปนะโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทศนิยมใช่ไหมเอ่ยซึ่งครั้งก่อนเนี่ยครูเน่นยกตัวอย่างให้ดูแล้วแล้วก็พานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมแล้วถูกไหมครับวันนี้ครูเน่นขอพานักเรียนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้ไหมเอ่ยจะได้เก่งขึ้นนะโอเคครับงั้นครูเน่นขอไปสอนแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเนาะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .หก เล่มหนึ่งไปที่หน้าเก้าสิบหกได้เลยครับ นี่เรียนเปิดมาแล้วแบบนี้นะเลื่อนลงมาข้างล่างครับนักเรียนจะเจอข้อที่สามครับ ซึ่งข้อสามข้อนี้น่าสนใจมากๆเลยครูเน่นก็เลยยกมาสอนให้นักเรียนดูนั่นเองครับ คนไหนที่ทำมาแล้วสามารถตรวจสอบคำตอบจากของครูณเด่นได้เลยนะครับส่วนคนไหนถ้าผิดให้แก้ไขให้ถูกต้องส่วนคนไหนทำถูกต้องแล้วเก่งมากโอเคนะเออครูเน่นขอชื่นชมนะครับ ดังนั้นมาเริ่มกันเลยกับข้อที่สามครับข้อนี้โจทย์บอกว่าใบเตยนะครับมีเงินออมอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท แบบนี้เราเรียกว่าอะไรถ้าอ่านเป็นเงินก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นั่นเองครับธันวามีเงินออมเป็น หนึ่งจุดสอง เท่าของใบเตย ตะวันมีเงินออมเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของธันวาอีกทีนึง และน้ำชามีเงินออมเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของตะวันอีกทีนึงโอ้โห เขาถามว่าน้ำชามีเงินออมกี่บาทครับโอ้โหเอาแล้ว ดังนั้นเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์แบบนี้ปุ๊บต้องเข้าขั้นตอนที่หนึ่งก่อนเลยโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างครับเขียนครับ อ่าโจทย์กำหนดให้นะครับ โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างครับโจทย์กำหนดว่าใบเตยเนี่ยมีเงินออมนักเรียนเขียนเลยนะครับ ใบเตยมีเงินออม สี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ แบบนี้ อ่า ธันวามีเงินออม เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสอง เท่า ของใครของใบเตยนะครับ ต่อครับนักเรียนเขาบอกต่อว่าตะวัน นี่ ตะวันมีเงินออม เท่าไหร่เอ่ยเป็น หนึ่งจุด ห้า เท่า ของใครของธันวาอีกทีหนึ่งนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดแล้วน้ำชาครับนักเรียนอ่าและเขาบอกต่อว่าและน้ำชานะครับ มีเงินออม เป็นเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า เท่าของตะวันนั่นเองครับ ชุบเอาแล้ว เขาถามว่าเดี๋ยวนักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ โจทย์ถามว่าอะไรเอ่ยโจทย์ถามว่าน้ำชาเนี่ยมีเงินออมกี่บาทครับนักเรียนเขียนเลย ว่าน้ำชา มีเงินออม กี่บาทแน่เมื่อเรียนเขียนจบแล้วมีทั้งสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้แล้วก็สิ่งที่โจทย์เขาถามนักเรียนเขียนจบแล้วถูกไหมก็ต้องเข้าขั้นตอนที่สองเป็นการวางแผนการแก้ปัญหาข้อนี้ครับไปดูดังนั้นเดี๋ยวคุณขอย้อนกลับมานิดนึงเนาะบางทีอ่านโจทย์ไปแล้วจำตัวเลขไม่ได้หรอกใช่ไหมเอ่ยนักเรียนก็สามารถย้อนกลับมาดูได้นะครับไปเข้าขั้นตอนที่สองกันครับมาดู วางแผนครับดังนั้นก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องทราบว่าคนแรกเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่นะ ชุบอ่าดูครับ คุณขอให้ยาวๆหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะไม่ต้องยาวมากเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอนะชุบ อ่ะคนแรกมีเงินอยู่เท่านี้คือใครครับนักเรียนไปดู ใบเตยมีเงินเท่านี้และอ่านต่อเลยธันวามีเงินออมเป็น หนึ่งจุดสอง เท่าของใบเตยโอเคนะดังนั้นหมายความว่า อันนี้คือใบเตย ใบเตยมีเงินออมอยู่เท่าไหร่นะ อ่ะคุณเขียนใบเตยแบบนี้นะ ใบเตยมีเงินออม เท่าไหร่นะครับย้อนกลับไปดู สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองอ่าแล้วตัวนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทอันนี้คือเงินของใบเตยนะทีนี้เขาบอกว่าอะไรครับนักเรียนเขาบอกว่าธันวานักเรียนเห็นไหมธันวามีเงินออมเป็น หนึ่งจุดสอง เท่าของใบเตยดังนั้นต้องมากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่าเป็น หนึ่งจุดสอง เท่านะครับมาดูตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้คือเงินของธันวาต้องมากกว่าเอาละมากกว่าอันนี้คือเงินของธันวานะ ธันวาอ่า มีเงิน หนึ่งจุดสอง เท่าของใบเตย อ่ะเท่าไหร่ยังไม่ทราบแต่รู้ว่าเป็น หนึ่งจุดสอง เท่าก็คือมากกว่าของใบเตยแน่ๆเป็น หนึ่งจุดสอง เท่านะดังนั้นนักเรียนก็ทราบว่าไอ้เจ้าตรงเนี้ยเขียนเป็นเท่าไหร่ได้ หนึ่งจุดสอง คูณกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ ถูกไหมเอ่ยซึ่งตรงนี้เดี๋ยวครูนักเรียนค่อยไปเขียนใน ประโยคสัญลักษณ์แล้วกันนะครับดังนั้นตรงนี้ครูไม่เขียนเนาะอ่ามาดู ให้รู้ไว้แค่นั้นชุบ อ่านี่คือเงินของธันวาและอ่านต่อครับคนต่อไปคือใครนะเขาบอกต่อว่าตะวันมีเงินออมเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของธันวาครับทีนี้ หนึ่งจุดห้า เท่านะนักเรียนก็ไปเขียนครับตะวัน มีเงินออมเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าครับนี่ ดังนั้นตะวันนะครับ ตรงนี้นะ หนึ่งจุดห้า เท่าของธันวาครับนักเรียนก็เขียน ดังนั้นเงินตรงนี้ก็คือเงินที่ได้มาก็คือเป็นเงินของตะวันนั่นเองซึ่งก็ต้องเป็น หนึ่งจุดห้า คูณกับเงินของธันวาโอเคนะและสุดท้ายครับน้ำอะไรน้ำชานั่นเองครับมาดู โอ้โหคุณลากยาวๆเลยนะไปดูครับกี่เท่านะจำไม่ได้น้ำชามีเงินออมเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของตะวันโอเคนะก็ดูครับ ดังนั้นตรงนี้คือเงินของน้ำชานะเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของตะวันก็ต้องมากกว่าของตะวันอีกถูกไม่ถูกโอเคนะดังนั้นตรงนี้น้ำชาครับ เขียนครับ น้ำชามีเงินออม หนึ่งจุดห้า เท่าของ ตะวันก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้ครับซึ่งถ้าได้สังเกตมันเป็นจำนวนเท่าหมดเลยครูสอนไปแล้วถูกไหมครับถ้าเป็นจำนวนเท่าก็คือนำไปคูณนั่นเองดังนั้นขั้นที่หนึ่งนักเรียนต้องไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับจะได้ว่า อ่ะขั้นที่หนึ่งเลยครับนักเรียนรู้เงินของใบเตยเท่าไหร่นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาททีนี้เงินของธันวาเป็นเท่าไหร่เป็น หนึ่งจุดสอง เท่าของใบเตยก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณด้วยตัวนี้ โอเคนะ ได้เงินของอะไรมาแล้วเงินของธันวาทีนี้นักเรียนก็ต้องหาเงินของตะวันต่อตะวันมีเงินเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของธันวาก็ทั้งก้อนนี่คือเงินของธันวาถูกไหมเอ่ยดังนั้นตะวันก็เป็น หนึ่งจุดห้า เท่าก็นำ หนึ่งจุดห้า ไปคูณอีกทีหนึ่งโอเคนะ ชึบคุณขอเขียนใหม่เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็นนะครับตัวนี้ก็ต้องเป็น หนึ่งจุดห้า คูณอีกทีหนึ่งและสุดท้ายครับน้ำชามีเงินเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของตะวันซึ่งเงินก้อนนี้ก็คือเงินของตะวันถูกไหมเอ่ยนักเรียนก็ต้องนำ หนึ่งจุดห้า ไปคูณอีกทีหนึ่งครับ นักเรียนขอคูณแบบนี้เนาะ ได้มาแล้วเจ้าตัวนี้ก็คือเงินของน้ำชานั่นเองก็เขียนเป็นเท่ากับช่องว่างให้เรียบร้อย ซึ่งข้อนี้นะครับไม่ง่ายเลยนะครับดังนั้นครูขอสอนละเอียดนิดนึงเนาะข้อนี้เนาะมาดูดังนั้นมีวงเล็บนักเรียนทำในวงเล็บก่อนเลยครับ นักเรียนก็จะได้ว่าอะไรเอ่ยอ่าตรงนี้นะ ใบเตยมีเงินออมเท่านี้ครับ เขียนเลย ใบเตยมีเงินออมอยู่เท่าไหร่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ แบบนี้โอเคนะครับธันวา มีเงิน ธันวามีเงินออมเท่าไหร่ครับ ก็คือ หนึ่งจุดสอง เท่าก็นำ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ไปคูณกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองโอเคนะซึ่งตัวนี้ นักเรียนคูณให้ครูณเด่นก่อนครูเด่นขอทดเลขให้นะครับมาดูนะดังนั้นเขียนเป็นยังไงครับก้อนนี้เขียนเป็น หนึ่งจุดสอง ติดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเขียนเป็น สิบสองส่วนสิบ คูณกับ สี่ ตัวนี้ครูเคยบอกนักเรียนไปแล้วว่า เนี่ยศูนย์สุดท้ายเนี่ยไม่ต้องเขียนก็ได้แสดงว่านักเรียนสามารถเขียน สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ เนี่ยเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า ได้ไหมได้โอเคนะครับได้นะดังนั้นตัวนี้นักเรียนจะเขียนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ได้ไม่ผิดเน้นคูณกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า เพื่อนขอเขียนเป็นจำนวนเต็มก็คือ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ต้องส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยสิบครับ เอาละ ไหนขอทดเลขให้ครูณเด่นนิดนึงครับเจ้าตัวนี้นะตัวนี้ตัดทอนได้ตัดทอนครับ สองกับนี่สิบสองกับสิบเลขคู่ครับตัดทอนได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยสอง หก สิบสอง สอง ห้าเป็นสิบ ต่อไปห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่สิบห้าเหลือสอง ห้า สี่ ยี่สิบเป็นยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าข้างบนนักเรียนก็จะเหลือเจ้าตัวนี้คูณกันครับนักเรียนขอทดเลขให้นะ เก้าร้อยสี่สิบห้าคูณกับหกครับ หก ห้า สามสิบเขียนศูนย์ทดสาม หกคูณกับสี่เป็นยี่สิบสี่ครับทดมาอีกสามเป็นยี่สิบเจ็ด โอเคนะ นั้นทดสอง หก คูณกับเก้า ห้าสิบสี่ทดมาอีกสองเป็นห้าสิบหกดังก้อนนี้นักเรียนจะได้ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งตัวส่วนของนักเรียนมีใครอยู่ มีส่วนสิบอยู่ดังนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนก็จะได้ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ส่วนด้วยสิบ โอเคนะนักเรียนก็ศูนย์ตัดกันเลยครับก็จะเหลือห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทนั่นเองเดี๋ยวนักเรียนก็เขียนได้มาแล้วครับว่าตรงนี้นะ ตะวันเอ้ยโทษธันวานะครับธันวาธันวามีเงินออมก็คือห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทนั่นเองครับนี่ได้มาแล้ว อันนี้ครูเรียนทดเลขให้นะที่ครูเรียนทดเลขครูเรียนลบนะครับแต่นักเรียนป .หก น่าจะทดเลขเป็นแล้วใช่ไหมเอ่ยเป็นแหละโอเคนะครับดังนั้นไปคิดเลขเองเนอะอ่ามาดูครับต่อไปครับเงินของใครเงินของตะวันอ่าตะวันมีเงินออมครับ ดังนั้นตะวันมีเงินออมเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของธันวาก็ต้องเป็น หนึ่งจุดห้า คูณกับเงินของธันวาก็คือ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ดังนั้นคิดให้ครูหน่อยตัวนี้ครูต้องเขียนไปเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดห้า เขียนเป็น สิบห้า ส่วน สิบ คูณกับ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นักเรียนก็นำก้อนนี้มาคูณกันเลยครับอ่ะครูแอบทดให้ต่อนะครับมาดู ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คูณกับ สิบห้า ครับ ตัวแรก ห้าคูณกับเจ็ดเป็น สามสิบห้า เขียน ห้า ทด สาม ห้าคูณกับหกเป็น สามสิบ ทดมาอีกสามเป็น สามสิบสาม ทดไปครับ ห้าคูณกับห้า ยี่สิบห้า ทดมาอีกสามเป็น ยี่สิบแปด ใส่ศูนย์ครับ ได้ เจ็ด ได้ หก ได้ ห้า บวกกันเป็น ห้า เป็น สิบ เขียนศูนย์ทดหนึ่ง สิบสี่กับหนึ่ง สิบห้า ทดหนึ่ง เป็น แปด นักเรียนจะได้เท่าไหร่ครับ แปดพันห้าร้อยห้า นะครับก้อนนี้นะ ได้ แปดพันห้าร้อยห้า แล้วส่วนเป็น สิบ ครับ เรียนตอบครูหน่อย ส่วนเป็น สิบ คือทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ หนึ่งตำแหน่งก็ต้องเขียนเป็นเท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบจุดห้า ครูเน้นเป็นบาทคุณขอเขียนเป็น ห้าสิบ นะครับ บาทก็คือตะวันเนี่ยมีเงินออมอยู่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเองครับ โอ้โห ได้มาแล้วครับ และสุดท้ายครับนักเรียน สุดท้ายแล้วนะ เขาถามว่าอะไรเอ่ย น้ำชามีเงินออมครับ เอาแล้ว ดังนั้นเขียนครับ น้ำชามีเงินออมเป็นเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดห้า เท่าของตะวัน ก็คือ หนึ่งจุดห้า คูณกับเงินของตะวันก็คือ แปดร้อยห้าสิบจุดห้าศูนย์ นั่นเอง ซึ่งก้อนนี้เขียนเป็นเท่าไหร่ได้ครับ หนึ่งจุดห้า เขียนเป็น สิบห้า ส่วน สิบ คูณกับ ตัวนี้ เคลื่อนตัดศูนย์ออกนะ เขียนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะ จะได้เป็น แปดพันห้าร้อยห้า ส่วน สิบ เหมือนกันครับ โอเคนะ เจ้าตัวนี้ นักเรียนสามารถไม่สามารถตัดทอนได้แล้ว ดังนั้นข้างบนคูณคูณกันนะ ตัวส่วน สิบ คูณกับ สิบ เป็น หนึ่งร้อย ครับ ส่วน หนึ่งร้อย ทำเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งแน่ๆ นักเรียนก็นำข้างบนมาคูณกัน แอบทดให้เหมือนเดิมครับ มาดู แปดห้าศูนย์ห้า คูณกับ สิบห้า นะครับ ตัวแรก ห้า คูณกับ ห้า ยี่สิบห้า เขียน ห้า ทด สอง ครับ ห้า คูณกับ ศูนย์ เป็น ศูนย์ ทดมา สอง ครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เขียน ห้า ทด สอง ห้า คูณกับ แปด เป็น สี่สิบ ทดมาอีก สอง เป็น สี่สิบสอง ครับ ตัวนี้ใส่ ศูนย์ ได้ ห้า ได้ ศูนย์ ได้ ห้า ได้ แปด ครับ บวกกัน ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็ สิบสอง โอ้โห เรียนได้เท่านี้เลยนะ เดี๋ยวคุณเขียนครับ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า ครับ ได้ประมาณนี้ ซึ่งนักเรียนตอบครูนิดหน่อย ประมาณนี้ก็คือส่วนเท่าไหร่ มีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ต้องเขียนเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะ สอง ตำแหน่งก็จะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทนั่นเอง หรืออ่านว่าเท่าไหร่นะครับนักเรียน น้ำชาเนี่ยมีเงินออมอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทกับอีก เจ็ดสิบห้า สตางค์นั่นเองครับ เมื่อนักเรียนได้แบบได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะ นักเรียนก็เขียนนิดนึงครับว่าสรุปว่าอะไรครับ ดังนั้นอ่า ดังนั้นเขาถามว่าอะไรเอ่ย น้ำชามีเงินออมครับ อยู่ หนึ่งพันส องร้อยเจ็ดสิบห้า บาทกับอีก เจ็ดสิบห้า สตางค์ อ่าแบบนี้ก็ได้หรือจะเขียนเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเรียนได้แบบนี้เสร็จปุ๊บอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลนั่นเอง ซึ่งครูเนให้ดูจากประโยคสัญลักษณ์ได้เลยครับ ให้นักเรียนประมาณประมาณโอเคนะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มง่ายๆ ไอ้เจ้าตัวนี้ หนึ่งจุดห้าจุดห้า ประมาณเป็นสองครับคูณกับ หนึ่งจุดสอง ไม่ถึงจุดห้านะก็ปัดเหลือหนึ่งครับ คูณกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวนี้ครูเด่นขอคูณเป็นเท่าไหร่ดี อืม ห้าร้อยได้ไหมได้โอเคนะครับห้าร้อยแล้วก็คูณกับอีก หนึ่งจุดห้า ประมาณสองดังนั้นอันนี้ครูให้ดูนะ ตัวนี้ครูปัดเพิ่มครับปัดเพิ่ม เจ้าตัวนี้ก็ปัดเพิ่ม เจ้าตัวนี้ก็ปัดเพิ่มหมดเลยดังนั้นปัดเพิ่มสามตัวปัดลดแค่ตัวเดียวหมายความว่าคำตอบที่ครูประมาณมาเมื่อกี้เนี่ยต้องมากกว่าคำตอบจริงๆของนักเรียนนะดังนั้นลองไปดูครับจะได้ว่าอะไรเอ่ย สองคูณกับหนึ่งคูณกับห้าร้อยแล้วคูณกับสองครับ สองคูณกับหนึ่งคูณกับ ห้าร้อยแล้วคูณกับสองอีกทีหนึ่งตัวนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่นะ คูณให้ครูนิดนึง หนึ่งคูณห้าร้อยได้ห้าร้อยครับห้าร้อยคูณกับสองเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน คูณกับอีกสองเป็น สองพัน ดังนั้นคำตอบที่นักเรียนได้มาก็คือ สองพัน นั่นเองซึ่งคำตอบนี้ครูบอกแล้วว่าครูปัดเพิ่มหลายตัวดังนั้นคำตอบที่ได้มาต้องมากกว่าถูกไหมครับซึ่ง สองพัน เนี่ยเป็นไงครับ มากกว่าคำตอบที่นักเรียนได้จริงไหมคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้า นั่นเอง ซึ่งมากกว่าจริงแสดงว่ามากกว่าก็เป็นคำตอบที่เป็นไงครับสมเหตุสมผลแล้วนั่นเอง โอ้โหข้อนี้ยาวเฟื้อยเลยนะครับนักเรียนโอเคนะดังนั้นถ้าใครไปทำข้อนี้นักเรียนต้องใช้ความรู้เรื่องการคูณเลขทศนิยมนั่นเองครับซึ่งข้อนี้ไม่ง่ายนะครับเพราะนักเรียนคูณหลายรอบนิดนึงเนาะดังนั้นไหนเคลื่อนขอดูหน่อยข้อนี้นักเรียนคนไหนตอบถูกยกมือครับโอ้โหเก่งมากเลยนะครับใครทำข้อนี้ถูกแสดงว่าเก่งมากๆส่วนคนไหนที่ผิดไม่ต้องเสียใจไปยังแก้ไขให้ถูกต้องได้นั่นเองแล้วถ้าอยากเก่งขึ้นเหมือนเพื่อนๆก็ให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมโดยใช้ควบคู่กับหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .หก เล่มหนึ่งนั่นเองครับโอเคนะอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆนะครับจะได้เก่งขึ้นนั่นเองเดี๋ยวครูต้องขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education